ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแก้ไขภาพหมู่นะภาพหมู่ที่ถูกถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ หรือถ่ายด้วยเลนส์ Wide ก็ตามนะครับ มันจะมี Perspective ที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแก้กันดูนะครับไปดูตัวอย่างกันก่อนแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตัวอย่างก็คือภาพนี้ครับ อันนี้เป็นรูปภาพหมู่ของพระสังฆาธิการ 150 วัดนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นมาประชุมกันที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วภาพนี้เราถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ หรือเลนส์ Wide มันทำให้บริเวณขอบภาพเนี่ย ซึ่งมันเป็น character อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็น character ของเลนส์ Wide อยู่แล้ว ที่จะทำให้ขอบภาพเนี่ย มันมีความ มันไม่ตรงนะมันมีความบิดเบี้ยวนะครับ แต่ว่ามันเป็น character นะครับ เราจะทำยังไงให้ภาพหมู่ภาพนี้กลับมาตรงได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันทำแบบนี้นะครับ เราใช้โปรแกรม Photoshop นะฮะ จากนั้นเราก็จะเปิดภาพเข้ามานะ อาจารย์เตรียมไว้2รูปจริงๆมันคือภาพเดียวกันนะครับ ภาพเดียวกัน เดี๋ยวอาจารย์จะลองแก้รูปที่2นะครับ เพื่อให้ดู before กับ after นะครับ เดี๋ยวงั้นอาจารย์ตั้งชื่อนี้ไปเป็น before แล้วกันนะ before รูปนี้เป็น after โอเค อาจารย์จะแก้ภาพ after นะครับเพิ่มกด open เข้ามานะครับ ขั้นตอนที่1ครับ ให้เรามาที่เมนูชื่อว่านะครับ filter ครับ filter แล้วไปที่เมนูนี้ครับ lens correction นะครับ เสร็จปุ๊บ เรามาดูตรงนี้เลยครับ ตรงคำว่า custom กดไปที่แท็บชื่อว่า custom นะครับ แล้วแท็บที่จะใช้เนี่ยคือตรงนี้ครับ vertical perspective vertical perspective เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่อาจารย์ปรับตรงนี้เราจะเป็นยังไงนะครับ ให้ลองเลื่อนขยับซ้ายขยับขวาดูครับ สังเกตอะไรไหม เห็นไหมเห็นภาพไหมครับ ภาพจะค่อยๆกลับมาตรงครับ โอเค ก็เลื่อนมาให้มันตรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมภาพจากที่ล้มๆเมื่อกี้กลับมาตรงแล้ว คราวนี้วิธีสังเกตว่าเราจะตรงแค่ไหนครับ แค่ไหนถึงจะเรียกว่าตรงสำหรับเรานะครับ ให้เราสังเกต ให้เราสังเกตเส้นตรงขอบภาพนะครับ เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยหนูเห็นไหม บริเวณมุมของผนังอะ เทียบกับเส้นนี้ก็ได้ครับ ให้มันมีระยะขนานที่ขนานกันนะครับ ได้ขนานแล้วเราก็กดได้เลยนะฮะพอเราได้ตามที่ต้องการกดโอเคครับโป๊ะ ตอนนี้ภาพเริ่มเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีบางส่วนที่บริเวณที่อยู่ขอบภาพเนี่ย เราสังเกตว่าทางฝั่งเนี้ย ภาพมันจะถูกดึงออก ให้มันขยายใช่ไหมสังเกตว่าตรงกลางจะ สมส่วน พอเริ่มขอบภาพเนี่ยจะเริ่มมีความยืดออกนะครับ วิธีแก้ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยม เครื่องมือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ทำการครอบภาพนะครับ ครอบตรงส่วนที่เราต้องการหดกลับเข้าไปนะครับ เราก็ลองครอบดู แต่ว่าเราอย่าไปครอบตรงหน้าของคนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดรูปไปด้วย เราก็วัดระยะให้ดีให้มันไม่ตรงกับหน้าใครนะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl T นะครับ Ctrl T ที่คีย์บอร์ดเราจะได้ Handle ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หดกลับเข้ามา แบบนี้นะครับ ให้ เราก็สังเกตดูว่าให้ระยะ body ของแต่ละองค์เนี่ยเท่าๆกันนะครับ เท่าๆกับองค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ได้เสร็จแล้วก็กด Enter ไปนะครับ กด Ctrl D เพื่อเอาเส้นปะออก ทางขวาทำเหมือนกันครับ แล้วก็คุมไปแบบนี้ กะว่าไม่ให้โดนหน้าท่านนะครับ ไม่ให้โดนหน้า ผู้ถ่ายรูปหมู่นะครับเสร็จแล้วก็กด Ctrl T แล้วก็หุบกลับเข้ามาแบบนี้ สังเกตให้ตัวของ ผู้ที่ถูกถ่ายเนี่ยมีขนาดเท่ากันกับที่อยู่ตรงกลางแล้วก็กด Enter นะครับ กด Ctrl D เสร็จแล้วเราก็ crop ออกนะครับ crop เลยด้วยเครื่องมือชื่อว่า crop ตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วเราก็ทำการเลือกภาพที่เราต้องการเอาแค่นี้นะครับ ด้านขวาก็เอาแค่นี้ แล้วก็ Enter ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เซฟ ผมจะเซฟทับภาพที่ 2 ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันทับ after ครับ after เซฟไป กดโอเค เรียบร้อยครับ มาดูกันนะครับว่า 2 ภาพเป็นยังไงนะครับ โอเค ปิ้ง มาแล้วฮะมาดู before before จำได้นะครับ ภาพที่ มันเบี้ยวเพราะ ลักษณะของเลนส์ Ultra Wide นะครับ รูป after ครับ โป๊ะ นานครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ท่านก็จะกลับมาตรงแล้วเห็นไหมครับ นี่อันนี้ before after before after before after เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ